ใช่ใช่ครับเพราะโดนแทงเข้าเนี่ยพี่ เข้าเนี่ย
เออเพิ่งมาเพิ่งมาวันแรกไง แรกไง ครับ ครับไม่ต้องคิดนักนะ
มาคนละคันเลยพี่ไม่ได้มารวมกันเลยครับ ก็เป็นชั่วโมงแล้วนะพี่โดนแทงอ่ะที่แรกผมไปโรงพยาบาลหางดงไงเขาเขาบอกว่าเขาจะเย็บเท้า
เหตุ นี่เหตุเกิดได้ไงไม่เหียเลย
เพราะเพราะเพราะ คนไข้เจ็บไงพี่ผมก็ต้องพาเพื่อนผมมานี่ก่อนไง
อืม
ถูกว่าผมก็ต้องพาคนเจ็บมารักษาก่อนนะ
เหตุเกิดได้ไงพี่
ที่หักวังน้ำรินนะครับ
ฮะ
วังน้ำรินครับ
อ๋อวังน้ำรินเหรอ
ผมก็ต้องพาเพื่อนผมมาก่อนไงผมจะได้ไปหางดงคนไข้เยอะไงพี่เราก็ต้องพาเพื่อนมานี่แล้วก็อีกคนพวกนี้เขาก็ตามมาที่หลังไงไม่ได้มาพร้อมกันนะ
อืม อืม
คือผมก็ยังงงว่าเอออันเนี้ยคือตำรวจมาอะไรผมเนี่ยพวกผมเนี่ยผมมาดูเพื่อนผมเจ็บไงพี่
อ๋อ อ๋อ
จะกลับก็ไม่ให้ผมกลับ ผมก็เลยต่างคนต่างมากันเลยครับ
อืมเป็นเป็นรู้จักกันไปหมด
รู้จักกันครับพี่
อ๋อไม่ได้เป็นต่างคนต่างพวกนี่ไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่ใช่จะไม่ใช่พวกอื่นไม่ใช่ต่างคนต่างพวกมาเจอกันจะตีกันนะพี่คือนี่รู้จักกันไง
อ๋อ อ๋อ
รู้ว่าเพื่อนโดนแทงก็เลยมาไงที่แรกผมไปหางดงก่อน
เพื่อเพื่อนเจ็บเจ็บเยอะไหม
คนคนตัวแทงก็เจ็บเยอะเหมือนกันครับ
อ๋อที่เห็นในหมู่บ้านที่หางดงเหรอ
ครับผม
อ๋อ
ผมก็ยังงงเลยตำรวจมาล้อมอะไรพวกผมนะ ผมก็ยังงงเลย
งงเลย
<laughs> มันไม่มีใคร
เขาแล้วโดน
คนต่างมาต่างคนต่างมาพี่ มาดูว่าคนโดนแทงเจ็บเจ็บเยอะไหม
อืม
อยู่ในบ้าน เมียเก่าป้า หัวไม้มาเข้ามาแล้วก็ทะเลาะกันหัวไม้มาทะเลาะกันหัวเก่าหัวไม้เขาเรื่องเขามีคนแทงไอ้เนี่ย
โดนแทงเนี่ย
อ่า
ไอ้คนโดนแทงนี่ไม่ใช่ผัวใหม่
ไม่ใช่หัวเก่าครับ
ผัวเก่า
อยู่บ้าน มาแทงกลับบ้าน
แล้วเมียมันอยู่ไหนอ่ะเนี่ยเสื้อแดงเสื้อแดงเนี่ยเหรอ
ทั้งหมด
มาคนละคันเลยพี่ไม่ได้มารวมกันเลยครับ
หนูไปถาม พี่ออสว่าพระหลวงปู่ทวดอยู่ที่ไหน เขาก็ไม่ตอบ หนูก็ถามซ้ำ ถามซ้ำเขาก็ บอกว่า หนูเอาพระไปไว้บ้านตั้งนานแล้ว แล้วหนูก็บอกว่าขอกุญแจมาขอกุญแจหน่อย
ตำรวจไม่หลับมันหรอก มันจัดการอยู่
ช่วยช่วยอยู่ อันนี้ก็ช่วยอยู่
อ่าทีนี้ทีนี้แฟนเก่าเขาอะ แฟนเก่าเขา มา ที่เลิกลากันไปแบบเกือบปีแล้วนะเป็นปีแล้วนะ มีลูกด้วยกัน แล้วเพิ่งไปหย่ากันมา ทีนี้แฟนเก่าเขาก็มามาแบบมาขอแจห้องจะไปเอาของจะไปเอาพระเอาอะไรเขานั่นนะ ทีนี้ทางทาง ผู้ชายไม่ให้ ไม่ให้ก็มีปากเสียงอะไรผู้ชายก็ผลักอะไรล้มอะไรเงี้ย แล้วว่าล้มอะไรก็มีผู้ชายวิ่งลงมาจากรถ เข้ามาแล้วก็เข้ามาแทงในบ้านเราเลย อ่าแทงแต่ทีนี้คนที่โดนแทงไม่ยังไม่รู้ตัวนะพี่ ทีนี้ก็ก็ห้ามกันอะไรก็ออกไปข้างนอกบ้าน นอกบ้านทีนี้ คนที่แทงก็ต่อยตีแค่นั้นแหละ ทีเดียว ตีทีเดียวแค่นั้นแหละแล้วก็เหมือนล่วงไปเลย คนที่แทงคือแฟนใหม่ อันนี้ไม่รู้นะพี่